สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ของชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมังกรค่ะ พฤษภแล้วก็ราศีกันย์ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันดีต้อนรับค่ะ ก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วได้หรือว่าเป็นสถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ขอไพ่ให้ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในค่ะชาวธาตุดิน เป็นอย่างไรนะฮะ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่7ถ้วยนะคะ มี7ถ้วยมี Tower ไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มีไพ่1ถ้วย แล้วก็มีควีนถ้วย ชาวธาตุดินพี่มีความรู้สึกว่า ช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะ เคสแรกเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นมีปัญหาซึ่งกันและกัน นะคะทะเลาะกันมีประเด็นกันมีปัญหากันแล้วคุณกำลังจินตนาการนะคะรอคอยการคืนดีกับคนคนนี้อยู่ นี่คือเคสแรก นะคะเคสที่2เนี่ยสามารถหมายถึงการมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์เช่นกันนะฮะแต่ในเวลานี้เนี่ยไอ้เคสเก่าเนี่ยยังไม่ทันได้เคลียร์หรอกค่ะแต่พอดีว่ามันมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเคสไหนได้นะฮะไพ่จะขึ้นมาสื่อสารหรือบอกอะไรกับใครแต่ที่แน่ๆเนี่ยคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงนะฮะจะต้องมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะอ่ะ ไปดูนะ ขอไพ่หน่อยนะคะความรู้สึกของคุณค่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวธาตุดิน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีเด็กถือถ้วย The Fool Wheel of Fortune นะคะ Knight ถือดาบค่ะ King ถ้วยค่ะ The Star นะคะ หน้าไพ่ค่อนข้างเป็นพลังงานที่แบบ มีราศีกุมเนาะ แล้วก็มีความรักความรู้สึกที่ดีให้ นะคะ หน้าไพ่เขาเป็นยังไง เขารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุดินคนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ 6ถ้วยนะคะ คิงถือดาบนะคะ 6ถ้วย คิงถือดาบ ไนท์ถือเหรียญ 8ถ้วย Justice 10 ไม้ นะคะ อ่ะ มาดูกัน ความสัมพันธ์คนคนนี้เขาดูค่อนข้างมีความซีเรียสอยู่ในเวลานี้นะ มีราศีตุลด้วย นะคะ โอเค ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณเนาะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็น นะ ชาวธาตุดิน ตัวคุณเองมีความรู้สึก พี่มีความรู้สึกว่าอันนี้สามารถเป็น พลังงานใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณได้ค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาพุ่งเข้ามาแล้วก็แสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์แบบชัดเจนนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยยังไม่พร้อมเลย แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบคนนี้มาแทนที่อีกคนหนึ่งทันทีนะคะ เข้ามาแล้วก็มาแสดงออกถึงความรัก มาแสดงออกถึงความรู้สึก มาทำให้คุณ กล้าเสี่ยงที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มาช่วยเยียวยา มาช่วยฟื้นฟูสภาวะจิตใจของคุณที่มันอาจจะเคยมีประเด็นมีปัญหามานะคะ ในส่วนของเขาเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างวิตกกังวลนิดนึงนะคะว่าเขากลัวว่าตัวคุณเองจะยังมีใจให้คนเก่าๆในชีวิตของคุณอยู่ ใครสักคนที่เคยทำร้ายคุณนะคะ เพราะว่าพลังงานการแสดงออกของเขาอะเขาแสดงออกเต็มที่ว่าเขาต้องการพัฒนากับคุณไปในทิศทางไหน ชัดเจน แต่ในส่วนของตัวคุณอาจจะมีการสงวนท่าทีนะคะแล้วก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมจะไปขนาดนั้น และคุณยังมีใจให้คนเก่าอยู่มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเลยมีความรู้สึกว่า ถ้าให้เขาแบบสู้อย่างเต็มที่คนคนนี้เขามีใจคุณอยู่ละแต่ว่ามันเป็นการอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่า แล้วมันจะไปต่อได้ยังไงเขาจะต้องสู้หนักขนาดไหนแล้วเขากลัวเหลือเกินค่ะเมื่อวันข้างหน้าถ้าคนเก่ากลับมาคุณจะกลับไปหาคนเก่าแน่ๆจากท่าทีที่นิ่งๆแล้วก็ค่อนข้างจริงจังแล้วก็มีการขีดเส้นชัดเจนว่าคุณกับเขาเป็นใครในชีวิตของกันและกันในเวลานี้ นะอ่ะไปดูซิ อันนี้อารมณ์เหมือนกึ่งๆเจ้าสาวที่กลัวฝนนะพอเจอใครสักคนที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตก็ยังไม่กล้านะฮะ ไปดูกันเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนอันนี้เชื่อว่าเป็นคนใหม่ในชีวิตคุณชาวธาตุดิน จากไพ่ที่ขึ้นมา ดูสิคะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนนะฮะ10ถ้วย บอกแล้ว10ไม้ ควีนถือดาบ แล้วก็ไพ่5เหรียญนะฮะจังหวะที่ตัวคุณเองเนี่ย ในเมื่อเขาปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวกับคุณอยู่แล้วนะฮะต้องการที่จะไปต่อในความรักความสัมพันธ์แบบจริงจังเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะชอบคิดถึงคุณเวลาที่แบบ คุณเอาจริงเอาจังอะกับความสัมพันธ์แบบคุณไม่ได้สนอกสนใจว่าแบบคนคนนี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าคุณไม่คุยคือคุณไม่คุยแล้วคุณทำให้เขาหน้าแตกบ่อยมากในความสัมพันธ์นี้นะฮะเจอความเฟลเจอความไม่สบายอกไม่สบายใจบ่อยๆนะคุณทำให้เขาเฟลบ่อยๆคนคนนี้จะคิดถึงคุณตอนที่ จังหวะที่เวลาจะเข้าไปหาแล้วเขาต้องกลัวการเสียฟอร์มกลัวการแป๊กอะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะ นั่นแหละ เขาต้องทุ่มเทขนาดไหนเขาถึงจะมีภาพนี้กับคุณได้อะไรแบบนี้นะ อ่ะไปสิ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาถึงชอบเงียบหาย เด็กเหรียญนะฮะ The Fool The Devil และไพ่10เหรียญนะฮะต้องถามว่าสถานะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาปัจจุบันมันมีสถานะกันหรือยังนะฮะถ้ามันยังไม่มีสถานะเนี่ยส่วนหนึ่งก็ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาเองก็ยังไม่กล้า ที่จะโผล่มารบกวน รำคาญคุณบ่อยๆเพราะกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะ toxic อีกเคสหนึ่งคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนเป็นหนึ่งในกลไกหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวแม้ตัวเขาเองจะ หากำลังมีกำลังได้น้อยอะค่ะเป็นคนที่มีกำลังได้น้อยแต่เขาจะต้องไปช่วยจัดการปัญหาภาวะเรื้อรังของคนในครอบครัวในครอบครัวเขามีคนป่วยด้วยแล้วก็ ในบางเคสหมายถึงภาระหนี้สินหรือสิ่งที่เขาจะต้องรับช่วงต่อมาจากครอบครัว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายอยู่กับชีวิตหลักๆของเขาพอสมควรเลย อ่ะ ไปต่อ ดูซิ เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ ถ้าพูดพูดว่าไง The Sun ค่ะ Judgment ค่ะ สี่เหรียญ และไพ่สามถ้วยนะคะ พูดไปก็เขินไปนะ แต่ถามว่าพูดไหมพูด ออกตัวแรงด้วยค่ะ นะ เพราะว่าเขาต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบชัดเจนนะคะ ต้องการไปต่อนะคะ เจอแล้วคนที่ใช่ เจอแล้วพ่อของลูก เจอแล้วแม่ของลูก ฟีลประมาณนั้น และต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบ งานแต่งงานที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ออกตัวแรงมาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงด้วย นะ อยากเก็บคนไว้คนเดียวแหละนะ เดี๋ยวดูซิ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ ชาวธาตุดิน แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ ชาวธาตุดิน ขอไพ่หน่อย Attention 10 ถ้วย เห็นปะ ตั้งใจที่จะสร้างครอบครัว The Chariot และ King ถือเหรียญนะคะ ตั้งใจสนอกสนใจนะคะ สภาวะความมั่นคงค่ะ สร้างสภาวะความมั่นคง ไม่ว่าจะเกิดความต่าง ไม่ว่าจะเป็นยังไง คนคนนี้เขาคิดว่าเขาเจอที่มั่นของเขาละ เขาจะไม่ทิ้งที่มั่นตรงนี้ไปไหนนะคะ เขาเจอฐานที่มั่นของเขาแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ตรงนี้แน่ๆ และปักหลักสู้ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีความต่างกันที่เรื่องอะไร ต่างกันที่เชื้อชาติ ต่างกันที่ระยะทาง ต่างกันที่ความเชื่อ ต่างกันที่ฐานะ ความรู้ วิสัยทัศน์ใดๆก็แล้วแต่ คนคนนี้พร้อมที่จะสู้เพราะเขาคิดว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เขาจะปักหลักแล้วไม่ไปไหนแล้ว นะ ดูสิ อ่ะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้อะคะ ชาวธาตุดิน คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ ชาวธาตุดินขอไพ่หน่อย สามดาบ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บเหรอ สองถ้วยค่ะ เด็กถ้วยค่ะ และ The Magician นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ หนึ่ง ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนทำให้คุณอกหัก คุณก็ต้องเป็นคนที่ทำให้เขาอกหัก แต่ความอกหักเนี้ยมันไม่ใช่ความอกหักที่รู้สึกได้อยู่ฝ่ายเดียว เพราะว่าจริงๆมันมีใจให้กันไง เห็นไหม มันเป็นไพ่ของคนที่มีใจให้กันนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครจะเป็นคนสร้างความ hurt ก่อน hurt หลังเนี่ย พี่เมย์มีความรู้สึกว่าที่แน่ๆคุณคือคนที่ทำให้เขาเจอภาพนี้ได้ คุณคือคนที่ทำให้เขาเจ็บได้ เพราะเขารู้สึกกับคุณเกินเพื่อนจริงๆนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนคะชาวธาตุดิน ขอไพ่หน่อย Empress สามเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญชัดๆค่ะ Commitment ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาต้องการให้มีการ Commitment เกิดขึ้นค่ะ ต้องการให้มีเรื่อง Contract ให้มีเรื่องสัญญา ให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปต่อได้ เป็นการพัฒนาในระยะยาว นะคะ จากที่เห็น ประคับประคองกันไว้ในชีวิต ทำธุรกิจด้วยกัน ทำงานด้วยกัน support ด้วยกัน ไปต่อด้วยกัน คนนี้คิดวางแผนในระยะยาวกับคุณแน่นอนจากไพ่ที่ขึ้นมาให้พี่นะ โอเค ไปดูซิ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้อะค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้จะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อย สี่เหรียญ Hermit หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะฮะ จากสถานการณ์ที่เห็นนะ พี่มีความรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นอายของการแสดงออกมากขึ้น แต่ในโหมดของการ commitment มันอาจจะเป็นการ commitment ที่รู้กันอยู่2คน หรือเก็บอยู่ในโหมดเงียบๆ หรือเป็นการแสดงออกที่มันไม่ได้โจ่งแจ้งนะ แต่มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันเห็นสัญญาณบางอย่างที่ให้รู้ว่ามันเกินเพื่อน มีทรายซึ่งกันและกันนะฮะ แต่พี่แบบมีความรู้สึกว่าส่วนหนึ่งอะชาวธาตุดินคุณอาจจะยังฝังใจกับคนเก่าๆอยู่ จนมีความรู้สึกว่าขอ test เป็น step by step ละกัน เป็นลำดับขั้นค่อยเป็นค่อยไป อะไรอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการรอคอยคนเก่าด้วยนะฮะ อีกส่วนหนึ่งคือคุณไม่อยากเจ็บซ้ำ อันนี้ก็ไม่ผิดนะ ไปซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวธาตุดิน ขอไพ่หน่อย คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ The Magician สามไม้ สามไม้นี่ก็ตั้งแต่ได้สำรับนี้มาก็เพิ่งจะหยิบได้นะเนี่ยพี่เมย์อะ The Magician สามไม้นะคะ 8 ไม้ และ 9 ไม้นะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ บอกได้เลยว่าคนคนนี้เขาตั้งใจ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ เขาให้เวลาคุณค่ะ เขาให้เวลาคุณ ถ้าคุณยังไม่พร้อม คนคนนี้ก็พร้อมที่จะรอ พร้อมที่จะรอ พร้อมที่จะคอย รอจนกว่าวันหนึ่งคุณจะหันกลับมาสนใจเขา รอจนกว่าวันหนึ่ง คุณจะพร้อมเดินหน้าไปกับเขา คนคนนี้จะสู้ไม่ถอยนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ มาดูซิไพ่แนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ลดทิฐินะ ความสัมพันธ์นี้จะดีถ้ามีการลดทิฐิมานะลงนะคะ ลดกำแพงลงนะ เพราะว่าคนคนนี้เขามาดีอะ เนาะ เขามาดีนะคะ แล้วก็ เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นไพ่ของการวางเฉยอะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เนาะ อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีแล้วแหละ ฉันยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าใจคนรอ คนรอใจจะขาดนะคะ เปิดใจรับฟังเขาสักหน่อย อัพร่างใหม่เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้องดูแลตัวเองนะ แล้วก็ไพ่ความหวัง ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความหวังอะค่ะ คุณเคยมอบความหวังให้ใคร คุณเคยรอคอยความหวังจากใคร ในเวลานี้เมื่อมีคนมาขอความหวังจากคุณ พิจารณาสักหน่อย อย่างน้อยๆความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ ลองเลือกคนที่เขารักเราดูบ้าง คุณอาจจะได้เจออะไรดีๆนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักของชาวธาตุดินในครึ่งเดือนแรกนะคะ กรกฎาคมเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ